สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารวันที่ 11 มีนาคม 2568 นะคะ กะวันนี้เนาะแม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องเนาะไปแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกทั้งหมดมี 8 สำนัก วันนี้ได้ครบทุกสำนักเลยเนาะ อ่ะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ผู้ใดมักของอาจารย์ใด ถ้าของอาจารย์ใดก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกท่านเด้อจ้าเนาะ ช่วงนี้ฮานอยบ่ค่อยมีคนเบิ่งหลายนะคะ ฮานอยลาวบ่มีคนติดตามหลายเนาะ ก็ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยลาวหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะแม่เพ็ญก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ว่าแม่เพ็ญก็ทำผิดพลาดอยู่เรื่อยๆนะคะ FC ก็ขอโทษขออภัยไปยังเจ้าของสูตรแล้วก็ FC ทางช่องด้วยเนาะ อ่ะ วันนี้แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขของมื้อนี้เนาะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 509 ล่างออก 22 ส่วนฮานอยปกติบนออก 761 ล่างออก 82 และฮานอย VIP บนออก 240 ล่างออก 18 นั่นเองค่ะ เอาขึ้นเหนียวแท้ โดนอะไรเนาะ มาค่ะ เฮามาเบิ่งผลงานของพ่อเกลียง เมื่อวานนี้พ่อเกลียงวิ่งลูดมาทั้ง 3 ตัวเลยเนาะ เด่นนะ ตัวเด่นมาทั้ง 3 ตัวเลย ส่วนจับคู่เข้าที่ 04 นั่นเองเนาะ 04 หลักหน่วย แต่ว่าเพิ่นให้มาเป็นหลักหน่วย เลขออกเป็นหลักสิบนะคะ FC ก็ถ้าผู้ใดเล่นก็ต้องกลับแน่นั่นแหละเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันบ่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็เข้าที่ชุดรองนะคะ อาจารย์ไสว 0 กับ 9 มาด้วยกันเลยเนาะ ก็คือ 09 มานอยพิเศษค่ะ จับคู่ก็เข้าชุดเน้นที่อาจารย์ไสววงกลมให้นะคะ ก็คือ 40 บนของนอย VIP เข้า 1 ฮานอยนั่นเองเนาะ ส่วนแอดอ้อยพารวยวิ่งลูดให้มา 4 กับ 3 ตัววิ่งตัวลูดก็เข้าตัวเด่นที่ 4 จับคู่เข้าที่ชุดเน้นนะคะ 40 นอย VIP ส่วนชุดวินเมื่อวานนี้แม่เพ็ญบ่ได้เขียนให้นะคะ แม่เพ็ญลืมจังซี่แหละเนาะ หลงๆลืมๆ เมื่อวานนี้ก็ฟ้าวนำแน่ ก็เลยชุดวินเนาะมาด้วยกันนี่ค่ะ ก็คือ 18 มาฮานอย VIP แล้วก็ 82 มาฮานอยปกตินะคะ FC เนาะ แม่เพ็ญขอโทษหลายๆค่ะ ส่วนของหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูด 1 กับ 2 ก็มาทั้ง 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ จับคู่ก็ให้เข้าที่ 16 เลขออก 61 บนของนอยปกตินะคะ FC ส่วนฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญบ่ได้ลงให้นะคะ เฮามาเอาตัวเลขของวันที่ 11 กันต่อเลยเนาะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ เฮากะมาเอาตัวเลขของวันที่ 11 กันเลยค่ะ สำหรับฮานอยแยกนะคะ ของตาปากน้ำโพวันนี้วันที่ 11 มีนาคม 2568 ตาให้วิ่งรูดนอยพิเศษ 9 กับ 2 เนาะ ก็จับคู่ที่ 98 91 28 21 ชุด 3 ตัวบน 921 แล้วก็ 298 ส่วนฮานอยปกติตาให้รูดที่ 7 กับ 0 จับคู่ที่ 72 75 02 05 ชุด 3 ตัวบน 705 แล้วก็ 072 ส่วนฮานอย VIP ตาให้รูดที่ 7 กับ 0 จับคู่ที่ 72 75 02 05 ชุด 3 ตัวบน 705 แล้วก็ 072 นะคะ สำหรับฮานอยแยกของตานะคะ FC อ่ะ ได้แล้วของตาเนาะ เดี๋ยวรอแคปหน้าจอพร้อมของเขาฝากมาเลย มาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ ให้วิ่งรูดนอยพิเศษ 8 กับ 9 จับคู่ 88 89 98 99 ชุด 3 ตัวบน 899 แล้วก็ 988 ส่วนฮานอยปกติ ให้รูดที่ 6 กับ 7 จับคู่ที่ 62 63 72 73 ส่วนชุด 3 ตัวบนก็คือ 673 แล้วก็ 762 และฮานอย VIP ให้รูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ที่ 50 51 60 61 ส่วนชุด 3 ตัวบน 561 แล้วก็ 650 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอฮานอยแยกของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพได้แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่อค่ะ มาค่ะ มาเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับฮานอยรวมนะคะ ของตาปากน้ำโพวันนี้ ตาให้วิ่งรูด 2 กับ 5 จับคู่ที่ 20 21 27 28 50 51 57 แล้วก็ 58 นะคะ ฮานอยรวมตาวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเลยค่ะ ของตาแล้วก็ของเขาฝากมา สุดใจพารวย แล้วก็ของแม่ลิ้วเนาะ แอดอ้อย เมื่อวานนี้แอดอ้อยได้ลงอยู่ แต่ว่าของแม่ลิ้วบ่ได้ลงให้สองมื้อแล้วเนาะ เอามาต่อที่ของแอดอ้อยค่ะ สำหรับแนวทางของแอดอ้อยพารวยวันนี้นะคะ วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 8 รอง 2 ชุดวินมื้อนี้มี 0 4 2 3 8 9 จับคู่มี 20 24 28 29 80 83 84 แล้วก็ 85 เน้นให้ 5 คู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 24 28 80 83 แล้วก็ 85 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 289 082 924 แล้วก็ 583 นะคะ เมื่อวานนี้ของแอดอ้อยแตก 3 ตัวโต๊ดนะคะ FC เนาะ แม่เพ็ญลืมบอกค่ะ นี่ค่ะ คาแต่เว้าเนาะ ลืมค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ชุดวินของแอดอ้อย ถ้าผู้ใดจับคู่ก็จะได้สองฮานอยนะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้เขียนลงให้เนาะ แม่เพ็ญขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ แต่ว่าตัวชุดจับคู่ก็เข้าชุดเน้นที่ 40 บนของนอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ นี่ค่ะ ชุด 3 ตัวบนก็เข้าที่เลขออก 240 เนาะ เพิ่นให้มา 042 ก็เข้าโต๊ดนะคะ FC ชุด 3 ตัวบนค่ะ เข้าฮานอย VIP นะคะ ส่วนวันนี้แอดอ้อยเพิ่นให้มาวิ่งรูดที่เด่นที่ 8 รอง 2 จับคู่ชุดวินมี 0 4 2 3 8 9 จับคู่ 20 24 28 แล้วก็ 29 80 83 84 และ 85 เน้นที่ 24 28 เนาะ 80 83 แล้วก็ 85 ชุด 3 ตัวบน 289 082 924 แล้วก็ 583 ค่ะ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพและแอดอ้อยพารวยกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อกันเนาะ ไปต่อค่ะ FC มาต่อที่ฮานอยรวมของพ่อเกรียง วันนี้พ่อให้วิ่งรูดมา 9 กับ 2 หลักหน่วยมี 9 หลักหน่วยมี 4 5 6 7 8 นะคะ ส่วนจับคู่ให้ชุดเน้นก็จะมี 94 97 98 24 27 แล้วก็ 28 ส่วนชุดรองค่ะ ชุดรอง 25 25 95 96 เนาะ ของพ่อเกรียงวันนี้ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะ ของพ่อให้วิ่งรูดที่มาทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ แต่ว่าพ่อจับคู่ให้เข้าชุดรองหนึ่งฮานอยเนาะ ฮานอย VIP นั่นเอง วันนี้พ่อให้มาวิ่งรูด 9 กับ 2 ให้มาแค่ 2 ตัวนะคะ หลักหน่วยมี 4 5 6 7 8 ก็ต้องกลับด้วยเนาะ เอาตัวตรงหลายแน่ ตัวกลับหน่อยนึงกันไว้นะคะ ชุดเน้น 2 ตัว 94 97 98 24 27 แล้วก็ 28 ส่วนชุดรอง 25 95 แล้วก็ 96 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วค่ะ สำหรับของแม่ลิ้ววันนี้นะคะ วิ่งรูดให้ 5 กับ 8 ชุดเน้นมี 58 51 52 87 เอา 87 คือเขียนสองเทื่อละบาดนี่ นี่ค่ะ 87 แล้วก็ 89 นะคะ FC แม่เพ็ญเขียน 87 สองเทื่อเนาะ ชุดรอง 50 62 83 86 นะคะ ของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ เมื่อวานนี้แม่บ่ได้ลงให้นะคะ วันนี้แม่ให้วิ่งรูด 5 กับ 8 ชุดเน้นก็จะมี 58 51 52 87 แล้วก็ 89 ชุดรอง 50 62 83 และ 86 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ FC ไปกันค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ มา เรามาต่อที่ของอาจารย์ไสวกันเลยค่ะ สำหรับฮานอยรวมของอาจารย์ไสววันนี้นะคะ อาจารย์ให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 5 นะคะ FC ก็จับคู่ที่ 80 82 83 84 แล้วก็ 89 50 52 53 54 แล้วก็ 58 ชุดกันเม็ดเดียว 089 นะคะ ชุดกันเม็ดเดียวให้มา 089 ค่ะ แคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ FC อ๋อ ไม่ใช่ เมื่อวานนี้เนาะ สำหรับของอาจารย์ไสวก็ให้วิ่งรูดมาด้วยกันเลยเนาะ 9 กับ 0 0 กับ 9 ออก 09 นอยพิเศษ ส่วนชุดเน้นก็มาที่ 40 เข้าตรงๆ บนของนอย VIP นั่นเองนะคะ อ่ะ ได้แล้ว แม่เพ็ญจะพาไปต่อค่ะ มาค่ะ ส่วนวันนี้ของหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ FC จับคู่ที่ 84 85 86 แล้วก็ 94 95 96 นะคะ ของหมอดูเลขเด็ดวันนี้เนาะ ให้มาเหมือนเดิมหกคู่ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 จับคู่ 84 85 86 94 95 96 ถ้าผู้ใดอยากติดต่อโดยตรงหาพ่อหมอดูเลขเด็ดก็โทรได้นะคะ 084 637 5116 นั่นเองค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ตัวจับคู่นะคะ ก็คือมาที่ 16 เนาะ มาที่ 16 เลขออก 61 บนของนอยปกตินะคะ ส่วนวันนี้พ่อให้วิ่งรูด ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาสองตัวนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้พ่อให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 จับคู่ 84 85 86 แล้วก็ 94 95 96 นั่นเองค่ะเนาะ ผู้ใดอยากติดต่อหาพ่อโดยตรงก็โทรที่ 084 637 5116 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ไป แคปหน้าจอได้แล้ว เราก็ไปต่อเนาะ FC เนาะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยกันเลยค่ะ ปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 5 เม็ดเดียว จับคู่ 50 57 58 60 67 68 นะคะ ฮานอยรวมของสุดใจพารวยเนาะ วันนี้ให้วิ่งรูด 5 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 50 57 58 แล้วก็ 60 67 68 นะคะ FC วันนี้แม่เพนก็ได้แนวทางมาครบทุกสำนักเลยเนาะ สำหรับทุกเซียนทุกอาจารย์ที่เคยให้แนวทางช่องแม่น้องคำแพง Channel มาตลอดนะคะ วันนี้ได้ครบทั้งสี่เซียนแล้วก็อีกแปดสำนักนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคนนะคะ แม่เพนกะขอขอบพระคุณทั้งอาจารย์ ทุกอาจารย์ ทุกสำนัก ทุกเซียนเนาะ แล้วก็ FC ทางช่องที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพนมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้ก็สวัส